ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนหนูนุกจะล่าวาฬ
เช้าวันนี้ TataTitiToto จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ
ดูสิหนูนุกย่างปลากินแต่เช้าเลย
หนูนุกเนี่ยจับปลาเก่งจริง
กลิ่นปลาย่างลอยมาถึงนี่เลย
เราเดินไปหาหนูนุกกัน
สวัสดีตาต้าตีตี้โตโต้ฉันจับปลาได้ตัวเริ่มเลยดูสิ
เห็นแล้วหนูนุกชอบกินปลาแบบนี้แหละดี
กินปลามีประโยชน์ กินปลาจะฉลาด กินปลาสดสะอาด จะฉลาดหัวไว กินปลาจะไม่อ้วน กินปลาจะตัวใหญ่ กินปลาตลอดไป กินได้จนแก่ตัว
วาฬยักษ์ว่ายอยู่นั่น
สวัสดีวาฬยักษ์ อากาศอุ่นขึ้นแล้ว นายเป็นยังไงบ้าง
วาฬตัวใหญ่จริงๆถ้าฉันล่าวาฬได้ก็จะมีเนื้อปลาให้กินไปอีกนานเลย
หนูนุกพูดเล่นใช่ไหมเนี่ย
ฉันพูดจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาล่าวาฬแต่เช้าเลย
อย่าเลยหนูนุกไปจับปลาอื่นกินเถอะ
ปลาอื่นฉันกินมาหมดแล้วเหลือแต่วาฬนี่แหละที่ยังไม่เคยกิน
แต่วาฬยักษ์ไม่ยอมให้นูนุกจับได้ง่ายๆหรอก
ล่าปลาใหญ่ต้องใช้ความพยายามมากหน่อยแต่ฉันมั่นใจว่าจะทำได้
วาฬยักษ์มานี่หน่อยเร็ว
หนูนุกอยากจะล่านาย นายต้องระวังตัวให้ดีนะ
ถ้าเจอนูนุกก็ว่ายหนีไปซะ
อย่าไปตอบโต้หนูนุกเลย แค่นายว่ายหนีหนูนุกก็ตามไม่ทันแล้ว
หรือไม่พรุ่งนี้เช้าอ่ะนายก็ไปหากินที่อื่นซะ
ตาตาไม่ชอบให้เพื่อนทั้งสองต้องมาล่ากันเลย
พรุ่งนี้เราจะคอยดูและพยายามไม่ให้มีใครถูกล่า
เจ้าวาฬยักษ์ว่ายอยู่นั่นอย่าพึ่งไปไหนนะ
นูนุกถ่อแพออกไปแล้ว
ตาต้าพาวาฬยักษ์หายตัวหน่อยสิ
ตาต้าจะพาใครหายตัวได้ก็ต้องสัมผัสตัวกัน
งั้นเราต้องดำน้ำไปแตะวาฬยักษ์ไปกันเร็ว
เข้ามาใกล้ๆอีกหน่อยเจ้าวาฬยักษ์
วาฬยักษ์อยู่ข้างบน ตาต้าไปแตะตัววาฬเร็ว
เอาละมาหายตัวกันเจ้าวาฬยักษ์
อ้าวเจ้าวาฬยักษ์หายไปไหนแล้ว
วาฬยักษ์ดันแพของนูนุกให้กลับไปที่หาดเร็ว
เว้ยทำไมแพฉันไหลกลับไปที่หาดต้องมีคลื่นใต้น้ำแน่ๆ
ดีมากวาฬยักษ์ดันขึ้นหาดไปเลย
โอ้ยอยู่ดีๆวาฬยักษ์ก็หายไปและยังมีคลื่นซัดเข้าฝั่งอีกไปหาเห็ดกินแล้วกัน
นูนุกไปแล้ว
ขอบใจที่ไม่ทำร้ายนูนุกนะวาฬยักษ์
เพื่อนกันก็ต้องไม่ทะเลาะกันและคอยช่วยเหลือกันนะครับ